สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขับรถผ่านมาเนาะครับเนาะก็มาเห็น พี่เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ครับผมก
ยาก
็เลยว่าวางก็เลยก็สิสอบถามเพิ่นว่าการเลี้ยงงัวเป็นจังไดเนาะครับเนาะว่าหาพี่น้องเกษตรกรที่ว่าสนใจอยากเลี้ยงงัวเป็นมือใหม่เนาะครับเนาะให้มาศึกษาในคลิปเพิ่นเอาครับผมเกษตรพึ่งตนครับมาแล้วกับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้ออย่าว่างๆจะไปถ่ายการเลี้ยงแพะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าเรตติ้งของแพะนี่คนเบิ่งหลายครับผม <laughs> ก็ลองสอบถามเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
พี่ซื้อยังครับนี่ครับ
อ้วน
กวนเนาะครับเนาะ ตั้งอยู่ไสนี่พี่ฟาร์มพี่ครับผมนี่
อยู่บ้านไม้สีจำปา
โอ้บ้านแม่สิจำปาทองเนาะครับเนาะตำบลหนองบักไฟบ่พี่
บนหนองไฟ
โอ้อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเนาะครับเนาะ
นคร
เป็นจังไดพี่จังไดมาหันมาเลี้ยงงัวพี่ลองสอบถามข้อมูลให้พี่น้องเพิ่นแม่แหน่หาเพิ่นอยากมาศึกษา
มันก็ อยู่ซื่อๆบ่มีการมีงานอย่างนั้น
อ๋อครับผม
มาหารายได้
หารายได้พิเศษเนาะครับเนาะครับผม
มาเลี้ยงงัวปูนงัว
โอ้ลุงขุนเนาะครับเนาะ พี่เลี้ยง มาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
เลี้ยงมาได้4 เดือน
โอ้4 เดือนเนาะครับเนาะ
เลี้ยงแต่น้อยๆแหละ
อ๋อจะหน่อยเนาะ
งัว3 เดือน
ครับ
มาปุ่นได้เดือนกว่า
อ๋องัว3 เดือนบ่ครับ งัวนี่พี่เอามาจากไสครับเนี่ย
งัว
ซื้อเองบ่
มันมาทั่วงัวหลวง
อ๋องัวหลวงครับเนาะ
มาปุ่นคืนลูก
เรา มาแบ่งลูกกันบ่พี่
คืนลูกตัวเดียวตัวเดียวต่อโต
อ๋อตัวเดียวจะโดนเนาะผมก็เห็นว่างัวหลวงนี่ก็ต้องขึ้นลูกเพิ่นแม่นบ่ครับผม
คืนหลวง
อ๋อ ขึ้นหลวงเขาห้ามขายแต่ว่าถ้าเพิ่นขึ้นให้เฮาเฮาก็ขายได้ว่าติถ้าเป็นของเฮาแม่นบ่
ห้ามขาย เขาคืนลูกไปแล้วเขาก็
เฮาก็ขายเป็นของเฮาเองเนาะ
ขายได้
อ๋อครับผม พี่ได้มาจากตัวครับเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวนี้หลวงให้มา11 ตัว
โอ้ให้มาหลายใช่พี่ โอ้11 ตัว
ควายก็มีควายเจ้า
ควายก็มีบ่
ของ ควายก็มีซ้ำกระทิงดิ
โอ้ควายใหญ่นะโอ้
ควายเจ้าของเองนะ
ครับผมการเลี้ยงงัวนี่มันยากบ่พี่ว่าเป็นจังไดเนี่ย
เลี้ยงงัวมันก็ ยากแต่เกี่ยวหญ้าซื่อ
โอ้ยังจะเกี่ยวหญ้าเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไล่คือจังสมัยก่อนเนาะ
หญ้าเขาก็เอาหญ้าสั้นแน่หญ้ายาวแน่
<laughs> เออ โอ้หญ้ามันกินได้หมดทุกอย่างแม่นบ่
มันแน่ มัน
โอ้มันมีหยังแหน่พี่
มันเป็นอาหารเสริมเป็นนม
เป็นอาหารเสริมแม่นบ่ โอ้อันนี้
มันนี่เขาจะตาก เอามันสุดนี่แหละ
อืม
ให้อยังน้อยก็10 โลก่อน
อ๋อ
หมดโตนี่นะ
ครับผม
เขาจะให้กินเวลา
อืม อ๋อให้กินเป็นเวลาบ่ครับผม
มื้อเช้าก็ได้มื้อเย็นก็ได้
อ๋อ
ถ้าเขาให้กินความเพื่อมันอืด
มันอืด โอ้มันมีอืดอยู่บ่เสียท้องมันบ่ท้องมันเสียบ่อ๋อมันจุกเนาะครับเนาะ
มันจุก พวกนี้มันได้กินนมมันไง
อ๋อ
แล้วทีนี้มันนี่เป็นอาหารเสริมมันหัวเนี่ย
อ๋อเป็นอาหารเสริม
มันที่เอาชื่อลงแป้งนั่น มันใส่บ่ได้เพราะเขาบีบออกหมดแล้วเหลือแต่ขี้
อืม เออผมเห็นที่เขาว่าไปเอากากอยู่โรงแป้งมา
มันมีวิตามิน
มันวิตามินบ่พี่
มันบีบออกหมดแล้ว
อ๋อ
มันเหลือแต่กาบมัน
เออแม่นจะได้กากนั่นแหละเออ
นี่ไปหาเก็บหาอย่างมาตัวนี้
โอ้ โอ้มีตัวงามเลยพี่เนาะอ้วนเนาะ
งัว 8 เดือน
นี่บ่
นี่
มันตื่นเนาะโอ้
หมอมันคุ้นซื่อ
มันบ่คุ้นซื่อๆเนาะ ตัวงามเนาะ
นี่เขาลักขาย
ฮะ
บัดที่นี่ไปเอาเขาซื้อคืนสองตัวนี่งัวเมืองงัวไทยเขาดั้งเดิม
บ่ อ๋องัวไทยเฮาอ๋อครับผม
นี่พันสโลเล่
อ๋อพันธุ์ชาโลเล่เออชาโลเล่นี่ก็มาแฮงดีพี่
นี่มันแพง
เออเพเล่แพง
200 โลมันตกเกือบ20,000น่ะ
เออ
ขายนะ
เขาว่าเนื้อมันหลายแม่นบ่ชาโลเล่เออชาโลเล่เขาเลี้ยงชาโลเล่กันหลายเด้
เนื้อมันหลาย นี่อัน
อืม
บ่มันผสมไทย
เออประมาณเออๆๆเออได้ใหญ่เออครับผม
ไทยไง
อืม
ตัวนี้11 เดือน
11 เดือนโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น พี่น้องตัวใหญ่ๆครับ 11 เดือน
ตัวนี้ 6 เดือนกว่า
อืมอีก6 เดือนกว่าชาโลเล่เนาะครับผม เออ
มาห้องจน
ครับผมเอาพี่เวลาการรักษาลูกมันเป็นจั่งใดเลยพี่มีผู้ใดมาดูแลเราแหน่นี่
เฮาก็ดูแลเอง
บ่ครับ
เวลามันไข่ หลังแข็งมันที่คือกับหัวเจ็บตีนนี่นะ
อืม อา อาครับผม
ที่แท้หลังมันพี่
อ๋อ แล้วพี่เอาหยังรักษามันหั้นนี่ครับ
นะ ไข่หลังแข็งก็ให้เขาฉีดยาให้
อ๋อให้หมอฉีดยาให้
หมอฉีดยาเข็มละ 100
โอ้เข็มละ100ครับผม
ปัจจุบันนี้มันบ่แม่นเจ็บตีนนะมันบ่กินยา
อืม
มันสิยืนง้อย
อ๋อมันสิหงอย
ถ้าปล่อยมุมคืนน้ำลายออกปากแล้วถือว่าตาย
ครับ อ๋อ
มันไข่มือเดียว
อ้าว ไข้มือเดียวก็ตายได้บ่พี่โอ้ไหนพี่น้องฟังเด้อนะครับเด้อเพราะว่าเราต้องรักษาให้มันทันนะครับ
บัดที่นี่ ถ้ามันย่างห่านกูเด็กๆมันซึมมันบ่กินยาแล้วก็
อืม ครับ
ฉีดยาเลย
โอ้ฉีดยาเลย
2 เข็มเขาฉีด2
ครับ
เข็ม
อันพวกอะ
แมลงมากินยาเลย
โอ้พวกกรมปศุสัตว์เราบ่มาฉีดให้พี่
พวกหมอที่เขาไปฝึกมาน่ะ
อ๋อพวกหมอที่เขาฝึกพวกหมองัวหมอหยังหมอควายนะอ๋อ
ที่พวก ที่ผสมเทียมเนี่ย
อ๋อบ่ผสมเทียมอ๋อหมอผสมเทียมเนาะอยู่บ้านเรานี่มีหมอหยังแหน่พี่อยู่บ้านเรานี่
หมอเตา
โอ้อันนี้หมอเต่าบ่ อ๋อ ทางบ้านผมนี่ชื่อเป็นหมอกรนะ
หมอกร
เออมานี่คือกันบ่
มา
อ๋อนี่ครับผมเป็นหมอปศุสัตว์เนาะครับเนาะอยู่บ้านก็ให้หมอกร
อัน มันเนี่ยยันไข่ธรรมดามันยืนซื่อๆยืนบ่ค่อยกินอยู่หญ้ามันกินน้อยๆ
ฉีด อืม อืมซื่อๆอ๋อ ครับผม
ถ้าไข่หลังแข็งจะบ่กิน
อืมครับผม
มันที่นอนลุกบ่ได้
นอนลุกบ่ได้เนาะครับเนาะอืม
ห่านกงเดงกงเดง
หางมันค้างบ่นี่เนาะ
มันคือกับมันเจ็บขานี่
เออ อ๋อ
ที่แท้หลังมัน
แสดงว่า เราเลี้ยงเราต้องคอยสังเกตมันเนาะพี่เนาะอากาศมันเนาะอืม
คอยสังเกต คอกก็ตรงว่านปูนขาวตลอดละ
อ๋อคอกนี่พี่ว่านหยังนะครับผม เอาปูนขาวว่านบ่
ปูนขาวว่าน
ปูนขาวนี่มันช่วยหยังช่วยหยังแหน่พี่
มันช่วยกันเล็บตีนมันเน่า
อ๋อ
เกลือแร่กับกันปากเปื่อย
อ๋อเอาปูนขาวเฮาหว่านสิมันสิบ่เละเข้าไปในขี้ดินปมบ่พี่
บ่ช่างมันขาดเชื้อ
อ๋อ
ข้างในบ่ได้ลมเลย
บ่เอาปูนขาวหว่านไว้ติ
มันออกมานอก
นั่นเห็นบ่พี่น้องได้ข้อมูลนะครับผมอยู่บ้านผมก็มีงัวกันผมจะมันกระเลงสิแหละ
มัน
โอ้จะต้องไปซื้อปูนขาวมาใส่เนาะ
ถ้ามันเละ
อ๋อ
เอาเฮ็ดคอกนอกหญ้านอก
อืม
แต่ทีนี้มันมาเละนอกข้างในมันบ่ลม
มันเละอยู่ข้างในแหละของงัวผมน่ะ
ต้องเอาออกนอก
บ่
ต้องขยายให้มันกินหญ้าข้างนอกกินเฟืองข้างนอก
อ๋อ อ๋อ ครับพี่น้องฟังไว้เด้อครับผมต้องคอกเล่คอกหยังเนาะครับเนาะ ปกติมันเอาปูนขาวหว่าน
โอ้ยนี่มา ขนนี่โอ้ยได้จับอาบน้ำอ่ะ
บ่ บ่
นั่น
ครับผมเอาปูนขาวหว่านพี่น้องเพราะว่าปูนขาวหว่านแล้วมันอันนี้ เพราะว่าถ้าปูนขาวหว่านแล้วมันจะ
แล้วก็หางมันก็เครือบรพิษทุบ
ว่า เออ
ดองไว้เลย
หางมันก็ใส่พวกโดยเฮ็ดทุ่มโอ้ครับผม
บรพิษจักเหงาจักแขนก็ทุบก็คด แช่ไปเลย
อืม ครับผม
อ่างน้ำ
ครับ ให้พี่น้องฟังไว้เด้อครับเด้อเพราะว่ามันก็มีการรักษาอยู่เนาะครับเนาะ
อ้วน
บางฟาร์มมันก็บ่ฮู้ว่าอั่นปูนขาวนี่ไปซื้อมาจากไสพี่ซื้อมาจากไสปูนขาวแหม
งัวมัน อันปูนขาวมีตลาดมี
อ๋อตลาดที่เขาขายของบ่
ที่เขาขาย
อืม
ปูนขายยังมีปูนขาว
โอ้ขายปูนขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง
ปูนขาว
มันถุงแพงบ่ล่ะพี่ที่ซื้อมานี่แหม
มันก็บ่ถึงร้อยดอก
เอาบ่ถึงร้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงร้อยเนาะถ้าผู้ใดฟาร์มผู้ใด คอกงัวคอกหยังมันเละเออครับผมเอาปูนขาวหว่านมันจะฆ่าเชื้อโรคเนาะ
เละ ฟาร์มเละของงัวเละ ปูนขาววาน
อ๋อฆ่าเชื้อโรคกู
นี่มันนอนข้างในเนี่ยมันงามมันใส
ครับ มันจะบ่ให้อันพวกตีนเน่าแม่นบ่พี่
มาการกินเน่าการปากเปื่อยเท้าเปื่อย
นั่นเห็นบ่พี่น้อง การตีนเน่าการปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะครับเนาะปูนขาวช่วยได้ครับผมเพราะว่ามันเละเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะ เราต้องดูแล
เราต้องดูแลเนาะเพราะว่ามันสกปรกหน้าฝนเนาะพี่เนาะหน้าฝนต้องดูแลนะครับเนาะ
ตามันสำคัญ
ครับผม
เนี่ยน้ำหลัดหน้าตาไหลนี่นะ
อืม โอ้นี่บ่นี่บ่
เพราะอย่างมันมีแม่
อ๋อนี่บ่ อ๋อ
มีแม่เขาต้องกอกยาคลายพยาธิ
อืม อืมเอามากินยาพยาธิขายยาพยาธิบ่พี่ฉีดยาพยาธิอยู่บ่
มันเป็นพยาธิ
อ๋อ
กอกอย่างเดียว
กรอกอย่างเดียว ใช้กรอกเอาเนาะ
ใช่กอกมันเป็นหลอดตัวหลวงเขามาให้หมดเลย
อืม ครับผม โอ้ของหลวงเนาะครับเนาะ ครับ
บ่ค่อยได้ซื้อนะหมอใหญ่มาหมอแจ็ค
บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ อ๋อหมอแจ็ค
แกชอบมา
อ๋อแจ็คมาให้แล้วครับเนาะ
เที่ยวหา
ครับผม
มาเบิ่งควายเจ้าของโอ้ถ้าบางนึงถ้ามาไว้เห็นแล้ว
เออมึงควร <laughs> มาเดี๋ยว มือใหม่ดีกว่าผมพาซุมือพี่ เดี๋ยวมือใหม่ผมมาประมาณ7-8 โมงนี่แหละเดี๋ยวพี่เอามาไว้ที่รถ
ควาย 80,000เขาให้ตัวนึง
บ่ บ่แม่นควายงามเขาบ่
ควาย
ควายพันธุ์เขามั้ง
ไทยแท้เลย
บ่
ควายไทยแท้
บ่
ไทยดังเดิมเลย
เออเดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้พี่เดี๋ยว7-8 โมงผมขับรถผ่านนี่แหละ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายลงคลิปพี่น้องมึงว่าควายงามเป็นจังไดราคามันแพงบ่พี่เนาะ7-8 หมื่นเนาะครับเนาะ
บักน้อยๆนั่นเขาให้50,000 ปี3
บ่
เดือน
โอ้
ใหญ่ๆนั่นเขาให้80,000 กว่าเลย้
โอ ครับผม ครับผม เดี๋ยวสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอ่ะเบิ่งคอกก่อนให้เป็นจังไดพี่จังไดเนาะครับคอกเฮ็ดง่ายๆพี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายเบิ่งข้างในก่อน นี่ครับ คอกเฮ็ดง่ายๆครับผมนี่เห็นบ่ ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องแต่ว่าข้างในนี่มันเละครับผมนี่เด้อ นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่
นี่บ่เละดอกแห้ง
ครับ มันเละเปียกต้องใส่ปูนขาวหวานเนาะ
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อบ่ให้เท้ามันเน่า
มันเละขี่ซื่อ
ครับ
คนมันบ่เละ
ทางไหนพี่ทางนี้บ่
ตรงไหนมันแห้งตัว
ทางไหนมันแห้ง เอาตัวนี้คือจังไว้นอกพี่ ไว้ตัวเดียวล่ะเนี่ยสองตัวบ่
สอง ซื้อมาทีหลัง
อันนี้งัวเฮาบ่เองบ่นี่ อ๋อ
ซื้อมาทีหลัง
พี่น้องมันเละเนาะ งัวเฮานี่ก็อ๋อ นี่ครับผม
นี่
โอ้ภูมิ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นกินหญ้ากันนะ
ลูกเอ้ยมาลูกมา เดี๋ยวมานี่ มา เร็ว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  มาลูกมา
นี่พี่น้องขอเพิ่นเนาะ
มาลูกมาตูมา
เอาพี่บ่ได้เฮ็ดอันกันยุงบ่เนี่ย
บ่เปิดไฟ
อ๋อเปิดไฟเอาเนาะ อ๋อเปิดไฟไล่ยุงเอาเนาะ นี่ครับหญ้า โอ้หญ้ายังงามเลยพี่น้องเอ้ยนี่หญ้า
หัว4 เดือน
บ่
นี่ก็ซ้ำยาไก่หนายา
อ๋อ
อัน2 อาทิตย์กอกเทื่อนึง
อ๋อ2 อาทิตย์กอกเทื่อนึงเนาะ พวกยาพวกหยังเนาะพี่น้อง เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับเนาะงัวนี่บ่
ฉีดยาเม็ดเลือด นี่ก็ซ้ำยาไก่น่ะนี่ผสมหำ แบบนี้ผสมหำ
พวกมันนี่ว่าติ
สองละ2 ปิ๊บต่อสอง
ผสมห้ำบ่
นี่มันกอกควายกอกหมากอกแพะได้หมด
อ๋อกันยังพี่กันยัง
อันนี้ทายพยาธิ อ้วนพร้อม
ใส่กอกบ่
ใส่กอกใส่สลิงใหญ่น่ะ จัดกระโปรงแก้มกับบีบ
เอาฮะอัน
จับดังได้กับบีบปูดโลด
เห็นแต่เขาว่าเขาฉีดบ่แม่นบ่พี่
บ่
เขาฉีดใส่ตามผิวหนังบ่แม่นบ่
กอก
กอกบ่แบบกอกบ่อ๋อ ผมนึกว่าจะฉีดตามผิวหนังเห็นเขาเห็นหมอไปฉีดให้ตามผิวหนัง
กอกใส่กอก
แต่ว่าเขาต้องซื้อสลิงมาแม่นบ่ มันเป็นน้ำเนาะ
เป็นน้ำ
ครับผมพี่น้อง
ตัวละขวด หัวใหญ่
มันซื้อยาจังได๋พี่ผม
งัวน้อยนี่ครึ่งขวด มันอ้วน
อ๋อ แพะก็ได้บ่พี่นี่
แพะก็ได้ไก่ก็ได้หมาก็ได้
นี่พี่น้องเบิ่งกันนี่ผู้ใดเลี้ยงแพะครับผมอยู่บ้านก็เลี้ยงแพะอยู่แต่ว่าให้หมอมาฉีดยาเอาเนาะฆ่าพยาธิเนาะ
ใส่กอก
กอกงัวก็ได้
ผูกคอติดเสาได้ก็จับจมูกได้ก็
นี่พี่น้องยานะครับผม
ใส่พูดโลด
มีความหู เอ้ยอย่าผิดคุ
อันนี้ผสมหำอ่อน
อ๋อ
แพะแห่งกินดีตัวนี้
อันนี้เขาผสมน้ำมันผสมหยังพี่นี่กรอกให้มันนี่
ใส่ กอกสดเลยดูดออกเลย
อ๋อดูดออกมามันจะมีเอาสลิงดูดออก
สลิงดูดออกเลย
ใช้เบิ่งสลิงดูให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่เป็นยาเนาะ นี่แพะก็ได้ครับงัวก็ได้แพะก็ได้ นี่ ควายก็ได้ตัวนี้ยาตัวนี้วะแกะก็ได้
ของแท้หมดเลย
ตัวนี้โอเคเลยโอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย เบิ่งไว้ครับพี่น้องอยาก นี่มันซื้อยาอย่างบุนี่มองดู อ่านก็บ่ค่อยออกดอกพี่น้อง
มันนั้น ฉีดมัน อันนี้มันแน่นอน
นี่ครับ นี่อันนี้หยังอันนี้งัว อันนี้แพะ อันนี้ควาย อันนี้แกะโอ้ได้ครบจอนอยู่ตัวนี้
ทอดไก่
ไก่ก็ได้นี่พี่น้องครับผมกรอกยา
ไก่ก็ได้
ว่ะ
หมูก็ได้
หมูก็ได้ หมูก็ได้พี่น้อง อันนี้ยาเนี่ยมาจากกันซื้อมาจากไสมาจากกรมปศุสัตว์นี่บ่นี่
ได้หมด อันกรมปศุสัตว์มาส่งมาให้
อ๋อ
มีขายตลาด
ตลาดจะมีขายพี่น้องนี่ครับ ไม่เม็ดปลูกจะได้จักบาทนี่พี่
มันบ่เกิน30-40 บาทนี่
โอ้30-40 บาทนะพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับเด้อนี่เด้อนี่มีหลายอย่างเนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งไว้แล้วก็ลองไปหาสอบถามเบิ่งว่ามันมียาตัวนี้บ่ครับผมนี่ค่าซื้อยามันเนาะ
แบบสองนี่ผสมหำ
มันใส่สลิงเนาะ
ใส่สลิงแบบนี้ผสมหำ
ใส่ อันนี้สุดน้ำเนาะใส่สลิงแบบใดพี่ไปเบิ่งสลิงดูไม่มี
สลิงมันสลิงเฮานี่แหละแต่สลิงเอาชุดใหญ่
สลิงสูบยาเนาะพี่น้องเนาะสลิงฉีดยาเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับผม
ดูดเอาโลด
ดูดตลอดครับผม
ดูดเอาบ่ต้องใส่เข็มเด้นี่
อ๋อดูดแล้วก็ปล่อยใส่ปากมันเลย
ดูแล้วก็เชือกมัดคอแล้วก็
อ๋อ
จับจมูกแล้วก็
อ๋อดึงขึ้น
งัดกระโปรงแก้มก็บีบปุ๊บ
เขาก็จับปากมันไว้บ่ให้มันก้มลงแม่นบ่
จับดังนั่น
บ่ ให้มันนี่เนาะพี่น้องเห็นบ่ได้หลายอย่างเลยมื้อนี้ <laughs> ครับ
จับดังเลยยากระบาดได้นี่
นี่มื้อนี้หลายอย่างเลยครับผมได้ทั้งยารักษาโรคมันเนาะได้ทั้งความรู้การเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ
สลิงจะซื้อสลิงน้อย
ครับผม
ถ้าสลิงน้อยมัน แตก งัวมันกัด
นี่เห็นบ่พี่น้องได้หลายอย่างเลยเห็นบ่มื้อนี้มาได้หลายอย่างครับผม คุ้มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ ก็มาศึกษามาเรียนรู้ไว้เนาะ ครับ
ต้องมันเบิ้ง
ครับต้องมันเบิ่งนะครับผม เอาคลิปนี้เดี๋ยวเอาให้ พี่เพิ่นฝากหยังกับพี่น้องแหน่การเลี้ยง งัวแหน่ครับผมพอจะได้อำลาพระจากพี่น้องไปให้เพิ่นบอกนะครับผม เอาพี่
การเลี้ยงงัวก็ให้เบิ้งตื่นเช้ามาก็เบิ้งคอกเบิ้งแรง
จะจังไดพี่
เบิ้งงัวสังเกตเบิ้ง
ครับผม
เอาปูนขาววาน
ครับผม
หญ้าก็ยังเอาหญ้ายังเก่า
ครับผม
หน้านี่อย่าให้เปลืองหลายเทื่อถ้าบ่จำเป็นนะ
อ๋อครับผม
เอาหญ้าขุนไปก่อน
ครับผม อืม
มื้อนี้หญ้าเหงาหญ้าสั่นเอาปนกันไปค่ะ เป็นเครือเป็นหยังช่างมัน
อืม ครับผม เอาพี่น้องอ่ะพี่
ให้มันกิน
แล้วสอบถามเบิ่งห้านถ้าพี่น้องเมื่ออยากมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยพี่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่
บ่ใช่โทรศัพท์
โอ้ยพี่เป็นบ่ใส่โทรศัพท์ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> นะครับเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งเอาอยู่หม้องใดล่ะพี่บอกเพิ่นในอีกครั้งหนึงแหน่ครับผม
มันไม่สีจำปาทองหน้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยโพธินี่
ครับผมน่าเรียนหาได้ผู้ที่ไม้สีป่าทองนะครับเนาะ พี่น้องก็นี่ก็มาไปเบิ่งเอาพี่น้องเพราะว่าก็เพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์พี่เพิ่นบ่ได้โทรศัพท์เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เนาะครับเนาะก็แค่นี้ครับผมกราบลาจากพี่น้องไปเนาะครับเนาะขอขอบคุณครับผมพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับผม
ครับ